สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายกิน Channel ค่ะพี่น้องนี่เลยจ้าแบบอลังการอีกแล้วจ้าพี่น้องมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ
สายกิน Channel แต่รอบนี้ไข่ไม่วิ่งหนีเตลิดจ้า
เห็นว่าพี่น้องมันอาจจะอยู่สูงๆค่ะ นี่ก็ไข่สองฟองค่ะพี่น้องแล้วก็ชีสค่ะคือเก่าแล้วพี่น้องมาม่าเผ็ดเกาหลีแล้วก็เพิ่มเนื้อ
แม่นเนื้อ
ใส่เนื้อนำค่ะ
จ้า
มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
เหมือนเดิม
ขาดบ่ได้อีก
ขาดบ่ได้วันนี้เป็นน้ำแดง มันสิเป็นวุ้นบ่
ว้าว
เสียงซ่า
เชิญ
สดชื่นแรง
วันนี้ธีมอะไรคะ
วันนี้ธีมปาร์ตี้จ้า
มาค่ะพี่น้องลุยเลยค่ะ
ลุยเลยจ้า นี่อาวุธ
อืม
กับถ้วยกาไก่เรา
เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
ไก่
จัดเลยค่ะ
เราลองชิมเนื้อก่อน
โอ้
อื้อหือ
วันนี้ความเผ็ดอีกแล้วจ้า ทำการเจาะไข่แดงเลยค่ะรอบนี้ อืม นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้โห รุนแรง มาม่ากับชีสมันสินัวๆแหน่ดอกจ้าพี่น้อง เอ้า เป็นเด็กเส้นนะ
ใช้ตะเกียบก็บ่ถนัดค่ะพี่น้อง
สิใช้มือช่วยก็เกรงใจ <laughs>
มาม่าเผ็ดกินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ
แม่นจ้า
แฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำหูน้ำตาแตก เจาะไข่แดงเลยจ้า มื้อนี้ธีม ธีมอิหยังเกาะค่ะ
ธีมปาร์ตี้จ้า
ปาร์ตี้มาม่าเผ็ดค่ะ
สุดยอดเลยนะ
อืมใส่ช้อนตักเลยพี่น้อง มันคีบยากค่ะ
สุดยอดเลยเนาะ
แฮ่งเผ็ดแฮ่งหยุดบ่ได้ค่ะ
เมนูนี้สุดยอด กินยามใดก็บ่เคยเบื่อจักเทื่อเลยจ้ะ
ค่ะ บ่เบื่อเลยค่ะ รอบนี้ได้กินไข่
รอบนี้ไข่บ่ บ่สไลด์หนีแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ค่ะ
ถูกใจก็กดแชร์จ้า
ฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe ให้กับช่องสายกิน Channel นำเด้อจ้าพี่น้องที่สำคัญค่ะ กดถูกใจแฟนเพจสายกิน Channel ช่อง TikTok สายกิน Channel นำเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่รอบหน้าค่ะ